อยู่ไม่ว่าง <laughs> ลูกค้าได้พัดลมไหมเนี่ย เอาตรงนี้ให้เขาไหม
แต่แล้วมันเข้าไม่ได้
เปิดกล้องแล้วค่ะ ตัดที่ช้ารออะไร ไม่เอาพัดลมอ่ะ มันเป่าหัว
ขนนุ่มมาก
มันไปไหนวะ
เครื่อง
สวัสดีค่ะ ลูกค้า รีวิวป้ายโกดป้ายโกดอันนี้ เก้าสิบ กิโลนะลูกค้า ป้ายโกดเขาจะ เก้าสิบ กิโลนะ เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ จี เก้าศูนย์เก้า เอ ค่ะ ไหมพรมขนมิ้ง สเวตเตอร์อะไร บูบลู ทำไมไม่ใช่สีแดงอะสีแดงอยู่ในกระเป๋าเดินทางแน่เลย ใช่ไหม
เอาออกมานานแล้ว
หรอ
อยู่ในตรงนั้นหรือเปล่าตรง
รอสักครู่ค่ะ อุ้ยเละ
อ้อมเอกมันเลยโก เดี๋ยวยานแสบดังหมดเลย
คือไงวะก็ยืนเฉยอยู่
อันนั้นเขามัดไว้เหรอฝั่งนู้นอะ
มัด
ป้ายโกดค่ะลูกค้า ป้าย G G โกดนะคะ เก้าศูนย์เก้า เอ นะคะ ไหมพรมขนมิงนะ เดี๋ยวรีวิวไว้ให้ดูนะคะว่าสไตล์งานออกประมาณไหนนะ ระเบิดทุกก้อน เพราะว่ามันเป็นไหมพรมไงลูกค้า แล้วเขารัดเป็นแบบเบลพลาสติกอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยทนเนาะ แค่โยนก็แตกแล้วอะ
ไม่น่า มันมาจากไหนมาด้วย
สวัสดีจ้า อ่า โอเค เริ่มเลย สี colorful มาก สี colorful เวอร์ นี่ตัวแรกเลยลูกค้า จี ยู ค่ะ สีม่วงนะ ในกล้องมันออก ออกซีดอ่ะ อ่า สีม่วงนี่ถ่ายรูปนะ ลูกค้านุ่มๆ ไม่คัน เป็นแบบว่าไหมพรมขนมิงนะคะ แบบนุ่มๆอ่ะ นุ่มๆนะคะ งานญี่ปุ่นก็จะคละแบรนด์นะคะ อันนี้ซีรีนเหรอ ซีรีนแม็กบีนค่ะ เป็นแบบคอเต่าแนวกว้าง อุ้ยนี่ก็สวย ขนนุ่มมาก นี่ลูกค้า แนะนำ ตีฟูเหรอ อ่ะ นี่ด้านหลังนี่ว่ะ นี่ไม่เอา อืม เดี๋ยว shiny shiny อ่า ลูกค้า คละสีนะคะ ตอนนี้ยังเห็นแต่สวมนะ จี ยู ค่ะ คอเต่าแบบสวม อ่า คอปีนคอเต่านะ อ่า มีแขนสั้น ลวดลายค่ะ เป็นขนนุ่มนะคะ ขน เขาเรียกว่าขนมิงอ่ะลูกค้า อืม ต้องไปตีฟูฟู อ่า มีปากดอกไม้ ทรี ดี ค่ะ ปัดดอกไม้ อันนี้เป็นแบบเอวจัม อุ้ยนี่สวย ดอทดอทน่ารัก น่ารัก ไม่คันนะลูกค้า เป็นผ้าไม่คันนะ เป็นขนมิงแบบนุ่ม อันนี้คล้ายๆขนแกะเลย นี่น่ารักอ่ะ แบบจัมค่ะ แขนพองนะลูกค้า อันนี้แบบจัมแขนพอง ในกล้องสีออกซีดนะ อ่ากระดุมหน้ามาแล้วหนึ่งค่ะ อันนี้มีกระดุมหน้า ตำหนิเปื้อนเสียก็มีบ้างนะคะ อันนี้กระดุมไม่หายนะ กระดุมไม่ ว้ายน่ารัก นี่ แนวคุณหนูลูกคุณค่ะ ไซส์ดีลูกค้า นี่ อันนี้ไซส์ประมาณ เอ็ม แอล ได้นะเนี่ย น่ารัก น่ารักตัวนี้ อันนี้จะเป็นขนขนนุ่มๆนะคะ อุ้ยนี่น่ารักนี่ ผ้าเบาๆ โซไลเดอร์ค่ะ โซไลเดอร์ปักมุก โอ้ อันนี้คล้ายๆวินเทจคุณ ติดกระดุมไม่ตรงนะ ผิดรู ผิดรู นี่ อ่า อันนี้แบบปากดอกไม้ค่ะ ฟูกุ ฟูกุค่ะ ฟูกุ นี่ลูกค้า แนวจ้ำๆแขนพองนะ คละสวมผ่าหน้ากระดุมหน้านะลูกค้ามอยซี่ค่ะตัวนี้ งานคละสวมกระดุมหน้าผ่าหน้านะคะ อันนี้คลุมนะลูกค้า เป็นคลุมแบบไม่มีกระดุมนะคะ ขนนุ่มไม่คันนะคะ มีทั้งขนยาวขนสั้น อันนี้แบบยาวค่ะ อ่า นี้กระดุมหน้าแล้วราคาเบามาก อ่า ตัวใหญ่นะเนี่ย ไซส์ดีเลย อันนี้ดิสเคาท์ค่ะ นี่ไซส์แบบออกแนว โอเวอร์ อันนี้แนววินเทจค่ะ เป็นงานปักจำเอวนะคะ วินเทจแขนพองค่ะลูกค้า เดี๋ยวนะ มันตกอ่ะ เอามาเลย สวย อันนี้มีเปื้อนบ้าง เปื้อนซักออกค่ะ เป็นคราบฝุ่น นี่แนวแฟชั่น อุ้ยนี้สวยนะเนี่ย แนววินเทจค่ะ วินเทจอย่างนี้ก็มีมานะ อืม จัมค่ะ แนวจัม ใครชอบแบบขนนุ่มๆนะคะ อินซิงค่ะ อินซิงแนวจัม อ่ะ อันนี้ไหมพรม อันนี้ Global Work ค่ะ Global Work นะคะ เป็นแขน แขนนุ่มๆค่ะ อันนี้ อันนี้คืออะไรวะ ใส่ไงก่อน เดี๋ยวนะลูกค้า มันใส่ไงเนี่ย อ๋อ เป็นคลุมข้างหลังนะลูกค้า คลุมข้างหลัง กระดุมหน้าค่ะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เลย Lead in back มาแล้ว นี่ ลูกค้าไปตีฟูเอา อืม อันนี้มีเดรสแขนสั้นปน โจ้ต้องดึงข้างบน ดึงข้างล่างมันล้ม โอ้นี้นุ่มมาก ขนยาวเวอร์ลูกค้า นุ่มจริงๆ ไหนเดี๋ยวหาหัวก่อน คอมันอยู่ไหน นี่ลูกค้า oversize นะคะ เป็นงาน free size นะตัวนี้ น่ารักมาก ดู ขนนุ่มดี โอ้โหนี่สวย เละเลยใช่ปะ
อืม
โจ้มไปดึงข้างล่างอ่ะ อืม เออ เช็คอิน เช็คอิน อ่านี่แบบจ้ำค่ะ แบบจ้ำแขนพอง น่ารักลูกค้า ราคาถูกด้วยนะ อันนี้กระดุมหน้า กระดุมหน้าลายกราฟิกค่ะ การ์ตูน อันนี้น่าจะของเด็กนะคะ การ์ตูน การ์ตูน อินซิงค่ะ อันนี้เป็นคล้ายๆเหมือน mini dress เป็นเสื้อตัวยาวนะคะ คอ เอ่อ คอเต่า อันนี้คลุมไหล่ปะ น่าจะเป็นแค่คลุมไหล่อย่างนี้นะลูกค้า อืม นี่ อ่า อันนี้เป็นไหมพรม ขนนิดหน่อย เป็นแบบขนมิงนิดหน่อยนะคะ กระดุมหน้า สีดีเลยลูกค้า สีออกแนวพาสเทลนะคะ คละสีมาเลย อันนี้ขนน่ารัก สี earth tone พาสเทลนะคะ กระดุมหน้า คละสวมกระดุมหน้า คลอซ่าค่ะ อันนี้เป็นแบบคลอซ่านะคะ นุ่มๆ อืม นี่ อันนี้ทั้งตัว หน้าสั้นหลังยาว ขาว อันนี้คลุมค่ะ คลุมเฉยๆ อันนี้คลุมเฉยๆ อย่างนี้ ลูกค้าดูสี สีดีมาก อันนี้แฟชั่นเอวลอยจ้า อุ้ยนี่สวย ซาร่าค่ะ อันนี้ซาร่านะลูกค้า ตัวรีวิวได้ตามนี้ทุกตัวเลยนะคะ ขนนุ่มมาก โลลี่ฟาร์มค่ะ โลลี่ฟาร์มค่ะลูกค้า อุ้ยนี่คือแขนยาวแท้เป็นยีราฟเหรอวะ โลลี่ฟาร์มค่ะ กระดุมหน้าค่ะ เอวจ้ำแขนพองค่ะลูกค้า อันนี้ออกสีชมพูนะ ชมพูม่วงๆนะลูกค้า ในกล้องมันออกขาวๆหน่อย ของจริงมันสีจะเข้มกว่านะคะ เป็นแขนพองอย่างนี้นะ อืม อ่านี่ทรง crop ค่ะ ทรง crop แขนพองอย่างนี้ขายดี คอปีนค่ะ คอวีสีพาสเทลเออนี่ก็สวย ถ่ายรูปเยอะละ <laughs> ถ่ายอยู่รูปเยอะไปแล้วเนี่ย นี่ลูกค้าสวยๆเลย สีดำ สีดำ อืม สีโอโรสค่ะ ตัวนี้โอโรสนะลูกค้า อินซิง อินซิงค่ะ เออ สไตล์คุณหนู คุณหนู คุณหนู อันนี้แนววินเทจนะลูกค้า เดวิด เดวิด นี่ อ่า อันนี้กระดุมหน้าค่ะ เป็นแบบกระดุมหน้านะคะ จำนวนตัวเยอะอยู่นะเนี่ย นี่ ลูกค้าไปคัดเอา สวย แต่ก้อนผ้ามันจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะลูกค้า มันจะแบบระเบิดระเบิดหน่อยนะ นี่ อันนี้ค่ะ สวย เป็นแบบว่าดิ้นทองดิ้นเงินนะ คละสวมผ่าหน้านะลูกค้า ไม่ใช่สวมทั้งหมดนะคะ ดิสเคาท์ค่ะตัวนี้ แล้วออกตัวใหญ่ด้วย แขนพง แขนพองแฟชั่นนะคะ อืม คละไซส์ คละไซส์ นี่ สีสวย อุ้ยนี่อะไรอ่ะ สวย ไซส์ L โอ้โห มี fur มาด้วยนะคะ ตัวนี้มี fur อ่า อันนี้แบบธรรมดา นี่ อ่า งานถักค่ะ อันนี้งานถัก งานถัก ถักเปียแขนพองนะคะ งานปักค่ะ ทรงขอบค่ะ ฝนตกเหรอ เอาแล้ว เอาแล้ว อันนี้เป็นแบบคอปก ดี วี ซี ค่ะ อันนี้สวยลูกค้า อ่า ให้ดูหลายๆสไตล์ค่ะ สวยไม่สวยให้ดูรวมๆไป นี่อะไรนะ เอาเร็ว ฝนตกแล้ว ลูกค้าตัวรีวิวได้ตามนี้เลยนะ ตัวรีวิวนะคะ อ้าว อันนี้รีวิวยังวะ เนี่ย อ่ะแบบธรรมดา นี้งานหาง จะให้ดูงานหาง งานหางก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ เนี่ย งานหางประมาณนี้ แต่ก็ขายได้อยู่ เนี่ย สามตัวร้อยก็ได้ กาเซียค่ะ อันนี้เป็นคลุมนะคะ เป็นแบบคลุมนะคะ ขนมิ้งแบบคลุม คลุมตัวยาวก็น่ารัก ขนนุ่มค่ะ อันนี้ตีเป็นหางได้ เนี่ย หางเขาก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ อ่า นี่คลุม โอ้นี่สวย ดูลูกค้า มันนุ่มมาก นี่ ใส่ได้ตลอดนะ มัน มันไม่หนามาก แต่มันอุ่นลูกค้า เพราะมันเป็นขนมิ้งนะคะ มันนุ่มๆ อันนี้กระดุมหน้า อันนี้อินซิงค่ะ สีสวยมากอะ งานเปียค่ะ
ถ้าว่าโดนน้ำนี่ก็คือระวังเลย
อืม แบบสวม
ตัวเรือยางไม่ใช่ตลับ
เอาเร็ว อืม
ใช่หรอว่ามัน
นี่
ไม่ใช่ครับ
กระดุมหน้าแบบจ้ำค่ะ
หน้ายางมันมันตัวมันมันวิ่งน้ำ
แบบสวมแบบสวมวินเทจ
ใช่มันเป็นร่องร่องน้ำน้ำ
อ่ะ
พวกยางเหมือน
นี่
พวกวิตามินพวกนี้มันจะ
อันนี้ปักมุกนะคะมีปักมุก
ร่องน้ำลึกกว่า
สีสวยมากอ่ะสีชมพูค่ะน่ารักน่ารักมีงานปักเอวจ้ำแขนพองนะคะลูกค้า
จีนดิ
เก้าสิบกิโลนะคะ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะลูกค้า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะรีวิวได้ตามนี้เดี๋ยวรีวิวลดให้สองร้อยนะคะ
เยอะ
รีวิวตัวนี้ลดให้สองร้อยนะลูกค้าเฉพาะก้อนรีวิวนะคะ อ่านี่สวย สีพาสเทลเยอะมากอ่ะสีสวยมากมีแต่สีน่ารักเลย ติดดำน้อยมาก มันเป็นดำเทา แต่โดยรวมคือเขาคะมาโอเคอ่ะ อันนี้แฟชั่นถามว่าตำหนิเปื้อนเสียมีไหมมันก็มีเปื้อนอย่างเงี้ยลูกค้าซักได้เปื้อนฝุ่นนะคะอันนี้ทรงมันนุ่มไง นะ จำจำวินเทจ อันนี้สีตก สีตกตัวหนึ่ง เนี่ยขนนุ่มมาก เดี๋ยวจำนวนตัวนับให้อีกทีนะคะ
เอ็กบุ๊กก็เป็นล้อแล้วสบาย
เนี่ยขน
ก็ขับไปอีกคันนึงเหรอ ใช่
นุ่มมากสวยด้วย
เอาเหรอ ออกหมดแล้วอ่ะ
งานถักงานถัก เยอะนะเนี่ยป้ายห้อยก็มีลูกค้า จี ยู ค่ะป้ายห้อยมือหนึ่งเลยตัวนี้ ลูกค้าไปเปิดให้มันคลายตัวอีกหน่อยก็ได้นะ อันนี้แบบขนยาวนะคะป้ายห้อย จี ยู แขนพอง สวยมาก
แต่ลงลาล่าวะเนี่ย
อืม นี่
เฮ้ยสวย
วินเทจแฟชั่นแฟชั่นนะคะ
เม้นคอมเมนต์
อันนี้คลุมไหล่ค่ะคลุมไหล่ อันนี้ จี ยู ยูเอ้ยซาร่าหรือเปล่า ไม่ใช่ คราแบรนด์นะคะคราแบรนด์ สีสวย อ่านี่ อันนี้คาร์ดิแกนค่ะ สีม่วงสีม่วงหน่อยสิ อืม สีสวยๆอันนี้แบบธรรมดาแต่นุ่มมากเลยลูกค้าผ้านุ่ม นุ่มจริง อ่ะ ยังไม่หมดนะเนี่ยเก้าสิบกิโลลูกค้าเยอะมาก อ่ะอันนี้งานเปียค่ะสีชมพู กองนี้รีวิวแล้วนะเก๋ <laughs> ไม่ได้ คงไม่ได้เอามาให้รีวิวอีกนะ อ่ะขนขนค่ะนี่ขนขน สีดำ จี ยู ค่ะตัวนี้ จี ยู ทรงขอบอุ้ยน่ารักทรงขอบค่ะ น่ารักเลย อืม นุ่มมาก ชิปชิปค่ะ ทรงขอบค่ะลูกค้า ทรงขอบ อืม อุ้ยสีดี เออ สีดีลูกค้า นี่ แล้วสีดีทุกก้อนนะ เพราะว่ามันเป็นกระสอบใสไง เห็น มองเห็นค่ะ มองเห็น อันนี้แบบหางได้เลย นี่ สวย สีม่วง เนี่ย สวย อันนี้ม่วงเข้มนะลูกค้า เข้มหน่อยนะ ในกล้องมันไม่ค่อยเข้ม เยอะนะเนี่ย ไม่น้อยนะ อันนี้ตัวใหญ่มาก เป็นไหมพรม คลาสวมกระดุมหน้า นี่คอปกค่ะ รีวิวเกือบจะทุกตัวเลย ให้ตายจะเมื่อยด้วย อ่ะ ลวดลาย วินเทจ วินเทจ อืม เปื้อน เปื้อนนิดหน่อยซักออกได้ลูกค้า เปื้อนฝุ่น นุ่มมาก นี่กระดุมหน้าลูกค้า อ่ะ สีม่วงนะ ของจริงสีม่วงนะคะ เออ ทำไมมันออกซีดวะ อืม เพราะอะไร กล้องไม่ดีอีกแล้วเหรอ
ต้องไปใช้เอฟเฟกต์
ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์
มันต้องใช้เอฟเฟกต์
เหรอ
ใช่หรือเปล่า
หรือว่าเป็นเพราะแอลิซึม อันนี้ไม่ได้ใช้แอปนะ ใช้ อุ้ยนี่สวยลูกค้าใส่ไปแล้วเหมือนหมีเลย ตัวใหญ่ด้วยนะคะ oversize สีน้ำตาลช็อกโกแลต สวยๆ อืม อ่า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ รีก็รีวิวลดสองร้อยนะคะ ลูกค้า สวย สีสวยด้วย เออ สวยแล้ว โอเค เนี่ย อันนี้ม่วงนะ โอเค สนใจทักแชทนะคะ สวัสดีค่ะ ปิดจบ นับให้หน่อย